มีคนสงสัยแล้วก็ถามมานะครับว่าเขาชอบไปดูดวงนะครับแต่ทำไมเดี๋ยวนี้หมอดูดูดวงไม่แม่นเลยนะแล้วก็ดูไปหลายคนแล้วก็ดูไม่เคยตรงกันเลยไม่เหมือนกันเลยนะมันเป็นเพราะอะไรนะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้วิชาโหราศาสตร์ไม่น่าเชื่อถือแล้วนะหรือว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาไปดูหมอมาหลายคนแล้วนะฮะก็ไม่ตรงเลยนะครับแล้วก็หลายๆคนที่ อยู่ในกลุ่มที่แบบดูดวงดูอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำไมเดี๋ยวนี้หมอดูทักไม่ตรงเลยไม่เหมือนสมัยก่อนเลยนะสาเหตุเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกาบากรรมฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและชมคลิปและกดติดตามคลิปถ้ากับร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินเลยและได้จากยูทูบค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปทำอะไรนะครับแต่ว่าปีนี้นะก็จะบวงสรวงที่ชานการ์เด้นนะฮะบางกรวยนนทบุรีนะครับวันที่22ธันวานี้นะครับก็ถ้าใครอยากจะมาร่วมงานบวงสรวงก็ฟรีนะฮะไม่ต้องกลัวผมไม่แจกซองนะไม่มีแจกซองทำบุญเลยไม่มีแจกนะครับมีแต่ว่าจะแจกวัตถุมงคลอย่างเดียวนะฮะก็ฟรีนะครับก็ อยากจะให้ไปลงทะเบียนนะฮะในคำอธิบายคลิปผมจะทำลิงก์ไว้ให้เพื่ออะไรเพื่อจะดูจำนวนเพราะว่าผมตอนนี้ผมจ้าง organize ในการที่จะจัดงานนะครับเพราะต้องการรู้จำนวนคนว่าจะมาเท่าไหร่จะได้เตรียม ข้าวปลาอาหารให้ในการเลี้ยงนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่เพราะว่ามันจะมีทำบุญสังฆทานด้วยแล้วก็มีการบวงสรวงขอทรัพย์พญานาคด้วยนะครับถ้าใครอยากจะมาขอทรัพย์พญานาคก่อนปีใหม่ แล้วปีหน้าเราจะได้แบบมีเงินมีทองมีโชคมีลาภอันนี้ก็มาเป็นสิริมงคลก็มากันได้22ธันวานะครับไปลงทะเบียนไว้ก่อนยิ่งดีนะครับส่วนใครบอกว่า หนูอยากจะร่วมบุญงานบวงสรวงจังเลยอะไรเงี้ยเอาอย่างนี้สำหรับคนที่อยากจะเป็นเจ้าภาพงานร่วมบุญ งานบวงสรวงนะ599 บาทนะครับก็จะผมจะมอบน้ำมัน นาคราชเศรษฐีให้นะครับในนี้จะมีพญานาคเป็นเรียกนะเป็นองค์พญานาคเขี้ยวพญานาคนะครับเป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ อยู่ในนี้ด้วยแล้วก็มีตะกรุดเศรษฐีแล้วก็มีพลอยนาคราชอยู่ในนี้แล้วก็ในนี้เป็นน้ำมันของอริยสงฆ์และน้ำมันหลวงปู่หงส์นะครับน้ำมันแดงๆเนี่ยเอาไว้เจิมนะเอาไว้พกติดตัวหรือเอาไว้ตั้งจิตอธิษฐานเอาน้ำมันเนี้ยไว้เจิมบ้านเจิมป่ายเจิมรถเจิมนู่นเจิมนี่สารพัดเจิมได้หมดเลยนะน้ำมันนี้น้ำมันศักดิ์สิทธิ์นะครับก็ปกติให้บูชา999แต่ผมเอามาสำหรับคนที่เป็นเจ้าภาพนะ599 บาทนะครับแจ้งที่แอดมินว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพงานบวงสรวง599 บาทก็ส่งให้ฟรีนะไม่ต้องบวกค่าส่งแล้วนะครับ สำหรับคนที่ ชอบดูดวงก็บอกว่า หนูไปดูดวงมาผมไปดูดวงมาไม่ตรงเลยเป็นเพราะอะไรนะต้องบอกก่อนว่าคือจะไปโทษหมอดูไม่ได้นะสมัยก่อนก่อนที่คนจะเป็นหมอดูเนี่ยเขาจะถูกครูบาอาจารย์เนี่ยมาดูทดสอบก่อนเอาวันเดือนปีเกิดมาดูก่อนว่าคนเนี้ยมีดวงเป็นโหราศาสตร์ไหมดูดวงเป็นดูดวงได้ไหม เพราะว่าการที่คนจะเรียนดูดวงหรือจะอะไรเงี้ยต้องมีบุญสัมพันธ์หรือมีบุญมีเรียกอะไรมีของเก่ามาถึงจะเป็นโหราศาสตร์หรือเป็นหมอดูได้แต่สมัยนี้ใครๆก็เป็นหมอดูได้สามารถซื้อไพ่มาสำรับหนึ่งไปเรียนมาออนไลน์อะไรมาก็เป็นหมอดูได้แล้วก็สมัยนี้ถามว่าคนทำบุญเยอะขึ้นทำบุญบ่อยขึ้นดังนั้นการที่ คนที่เป็นหมอดูดูดวงไม่แม่นเนี่ยมันก็เพราะว่าส่วนหนึ่งนะฮะคนที่เป็นลูกดวงมีบุญวาสนาสูงกว่าหมอดู หมอดูก็ดูไม่ได้ดูไม่ตรงอันแรกก่อนก็คือคนที่เป็นลูกดวงอ่ะมีบุญวาสนาสูงกว่าหมอดู ถามว่า อ้าวทำไมหมอดูบางคนสมัยก่อนคนที่เป็นเจ้านายบุญวาสนาสูงกว่าหมอดูอีกก็เพราะว่าหมอดูคนนั้นเขามีดวงหรือมีของเก่าเป็นโหราศาสตร์ไงเป็นนักโหราศาสตร์มาหรือมีของเก่าที่เป็น บุญวาสนาที่เป็นหมอดูได้ หรือเขาเคยเป็นหมอดูมาในอดีตชาติดังนั้นเขาก็ดูได้ แล้วสมัยนี้ทำไมเป็นไปเรียนมามีครูบาอาจารย์ครอบครูอะไรเงี้ยทำไมถึงดูไม่ตรงอย่าลืมนะครอบครูหรือการที่เรามีครูไปยกพานยกครอบเศียรพ่อปู่อะไรมาเนี่ยหรือครอบเศียรมาแล้วไปเรียนดูดวงเนี่ย อันนั้นคือแค่เป็นครูบาอาจารย์ให้เรารู้จักว่าระลึกถึงบุญคุณของครูที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แต่ไม่ได้ส่งญาณสมาธิญาณสมาบัติจิตสัมผัสให้กับคนที่ไปเรียนดูดวง ดังนั้นคนที่ไปดูดวงเป็นหมอดูนั้นสมัยนี้ ถึงไม่สามารถจะดูดวงลูกดวงได้เพราะว่าหนึ่ง ไม่มีเซนส์พิเศษที่จะไปรู้ล่วงกรรมของลูกดวงอันแรกสอง เพราะว่าการที่ดูไพ่หรือดูดวงวันเดือนปีเกิดนั้นมันเป็นการเรียนตามตำรา การที่เป็นเรียนโหราศาสตร์มันไม่ได้เหมือนการเรียนทำอาหารไม่ได้เหมือนเรียนการซ่อมรถไม่ได้เหมือนการเรียนทำขนมที่ไปเรียนเสร็จแล้วก็ทำได้หมดการเรียนดูดวงการดูดวงคนเป็นการรู้กรรมคนอื่นพุทธเจ้ายังบอกเลยว่าการที่ไปสนใจเรื่องกรรมนั้นมันเป็นอาจินไตยอย่าอะไรที่มันเป็นอาจินไตยอย่าไปยุ่งเพราะมันจะทำให้บ้าได้ก็คือเช่นเนี่ยเรื่องกรรมอย่างเงี้ยหรือเรื่องความสามารถพุทธเจ้าอย่างเงี้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปอยากรู้เพราะมันรู้ไม่มีสิ้นสุดมันรู้ยากมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันมีการซ้ำซ้อนอะไรเงี้ย ถามว่าแล้วอย่างนี้ การที่เราจะไปดูดวงเงี้ยเราก็ไม่ควรดูสิคือถ้าเราดูเพราะว่าเราไม่สบายใจเราอยากจะได้พื้นฐานแผนที่หมอดูบางคนก็บอกว่าคนเนี้ยอุปนิสัยแบบนี้นะดวงชะตาเขาน่าจะเป็นแบบนี้ เราจะได้ระมัดระวังก็แค่นั้นก็โอเคแต่บางคนสมัยนี้ไม่ได้ต้องการดูดวงแค่นั้น ต้องการจะรู้กรรมเพราะอะไรที่ตัวเองเจอวิบากกรรมแบบนี้เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำยังไงให้ได้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากจะรู้อะไรที่มากกว่า พื้นดวงหมอดูก็เลยดูไม่ตรงพอดูไม่ตรงก็ไปโทษหมอดูว่าทำไมหมอดูดูไม่แม่นอย่างงู้นอย่างนี้ท้ายไปตรง อย่างแรกต้องบอกก่อนว่าที่บอกเนี่ยหมอดูบางทีเขาไม่ได้มีจิตสัมผัสญาณขนาดนั้นที่จะมาบอกว่าเป็นคนที่บอกเปิดไพ่แล้วบอกตัวเองจิตสัมผัสอันนั้นไม่จริงคนที่ดูจิตสัมผัสจะต้องไม่ใช้อะไรเลยแค่มองกันคุยกันก็สื่อได้เหมือนหลวงพ่อจรัญอย่างนั้นเรียกจิตสัมผัสแต่ถ้าจะมาเปิดไพ่แล้วบอกว่าดูดวงแบบจิตสัมผัสอันนั้นไม่จริงนั่นคืออ่านไพ่ดูดวงแบบใช้ไพ่อ่านไพ่นั่นคือไม่ใช่จิตสัมผัส หลายหลายคนก็ไปหลงคำโฆษณาว่าจิตสัมผัสอันแรกนะไพ่ไม่สามารถจะบอกกรรมของคนที่เป็นลูกดวงได้ดังนั้นคนไปดูดวงก็ไม่รู้ว่า วิบากกรรมเป็นยังไงไปดูไปก็แค่พื้นดวงแล้วก็รู้แต่กว้างๆไม่ได้เจาะจงมันก็ทำให้คนที่เป็นลูกดวงไม่พอใจเลยบอกว่าดูดวงไม่แม่นหมอดูดวงไม่แม่นอะไรเงี้ย ดังนั้นอันนี้ก็คือจะโทษหมอดูไม่ได้ต้องโทษก่อนว่าเราอยากไปรู้ทำไมแล้วถามว่าการเปลี่ยนชื่อช่วยไหมก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนชื่อจากที่ผมพิสูจน์แล้วมันก็ช่วยแล้วคนบอกว่าอ้าว แล้วทำไมบางคนเปลี่ยนชื่อแล้วไม่เห็นดีเลยใช่ผมเคยที่คนที่ดูดวงกับผมเนี่ยบอกได้เลยชื่อนามสกุลดีมาก5ดาวแต่เขายังชีวิตไม่ได้พลิกและไม่ได้ดีอะไรก็แค่ครั้งแรกเหมือนดีหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมกลับเหมือนเดิม เป็นเพราะว่าหมอดูเปลี่ยนชื่อไม่รู้กรรมไม่รู้บุญวาสนาเก่าของลูกดวง อ้าวแล้วอย่างนี้เปลี่ยนแล้วก็ไม่ถูกสิก็ใช่ก็ถามว่าเพราะหมอดูไม่มีหมอดูคนไหนรู้บุญวาสนาเก่าหรือรู้กรรมของคนที่เป็นลูกดวงสักคน แต่หมอดูที่เปลี่ยนชื่อก็จะเลือกตัวเลขที่ดีๆให้เพราะการเปลี่ยนชื่อคือการดูตามเลขศาสตร์ถามว่าอ้าวแล้วผมรู้ได้ไงก็ผมก็เปลี่ยนชื่อมาเหมือนกันผมเปลี่ยนให้ตัวเองเปลี่ยนให้ลูกให้เมียเปลี่ยนให้แม่เปลี่ยนให้น้องแต่ผมไม่ได้รับเปลี่ยนและผมไม่ได้มีอาชีพเป็นหมอดู ผมไม่ได้รับดูดวงผมไม่ได้เก็บตังค์รับดูดวงแบบอย่างนั้นผมไม่ได้มีอาชีพที่หากินกับการดูดวง แล้วอาจารย์มาดูดวงคนทำไม ก็เพราะช่วยคนไงก็เลยบอกโอเคถ้าเกิดใครอยากจะรู้อยากบอกว่า หนูอยากจะรู้กรรมหนูอะไรเงี้ยหนูไม่อยากเสียตังค์เลยอะไรเงี้ย อ้าวถ้าไม่อยากเสียตังค์ก็มาที่ชางการ์เด้นแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมดูให้ฟรีอย่างนี้ดีกว่าถ้าอยากจะรู้วิบากกรรมอยากจะดูดวงนะก็มาที่ชางการ์เด้น มาที่ชางการ์เด้นแต่เข้าไปที่เพจอาจารย์นอนเสกก่อนนะไปบอกกับแจ้งแอดมินกันว่าจะมาวันไหนเวลาไหนนะเพื่อจะได้ไม่เวลาตรงกันไม่งั้นเดี๋ยวชนกันถามว่าแล้วมากับอาจารย์อาจารย์จะมาหาอาจารย์แล้วจะแจกซองไหมไม่แจกคือมาแล้วมาแล้วจะมาบังคับซื้อเทียนหอมไหมไม่บังคับอยากจะมาก็มาอยากจะซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แล้วถ้ามาเนี่ยนอกจากมาแล้วเนี่ยมาดูกรรมดูดวงแล้วเนี่ย มาเขียนแผ่นทองคำขออธิษฐานเขียนชื่อนามสกุลนะใส่แผ่นทองใส่ในตู้หีบสมบัติก็ใส่ฟรีจะไปหยอดตู้ก็แล้วแต่ก็ไม่ได้บังคับอันนี้อยากจะมาก็มาอะไรเงี้ย การนั้นคือถ้ามันต้องการที่พึ่งแล้วมันสุดๆแล้วมันตันแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว อยากจะรู้วิบากกรรมอะไรเจ้ากรรมนายเวรอะไรมาหาผมแล้วกันมาที่ชางการ์เด้นนะเดี๋ยวดูให้ฟรีดูให้ฟรีช่วงนี้ดูให้ฟรีนะบอกเลยนะปกติผมจะไม่รับดูนะบอกเลยปกติไม่รับดูด้วยนะ แล้วก็ ถามว่าแล้วอย่างนี้หมอดูเราก็ไม่ต้องเชื่อหมอดูสิคือหมอดูเขาเป็นอาชีพ เราต้องโทษตัวเราเองที่เราอยากจะรู้ดวงอยากจะรู้ดวงอยากจะดูดวงถามว่าเราอยากจะรู้ในสิ่งที่มันนอกเหนือจากวิสัยของเราเราถึงไปหาหมอดูใช่ไหมเพราะเราคิดว่าหมอดูเป็นผู้วิเศษ ดังนั้นหลายคนถึงถูกหมอดูหลอกกลายว่าหมอดูที่บางคนเป็นมิจฉาชีพก็หลอกเราให้เราเสียเงินให้ทำพิธีอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่อยากรู้อะไรที่มันนอกเหนือจาก วิสัยปกติของเราเราก็ไม่ต้องเสียเงินเพราะเราไม่ต้องสนใจเรื่องดูดวง การที่เราจะไปดูดวงแล้วหมอดูดวงไม่แม่นโทษหมอดูไม่ได้ต้องโทษความอยากรู้อยากเห็นของเราเอง หมอดูก็เป็นอาชีพเขาต้องกินต้องใช้เขาเรียนมาเขาเพื่อประกอบอาชีพแต่ถ้าเกิดเขาดูดวงแล้วไม่ถูกจริตเราเราก็จบถ้าเขาไม่ได้ไปหลอกลวงเรานะเขาดู199 299 399ก็แล้วแต่เขาบางคนบอกว่าโอ้ยแล้วอย่างนี้หนูอยากจะดูดวงเปลี่ยนดวงชะตาเนี่ยเขา บอกว่าเขาดูดวงแล้วเขาเปลี่ยนดวงชะตาได้แก้กรรมได้ เอาอย่างนี้ถ้าเราอยากจะดูดวงอยากจะเปลี่ยนดวงชะตาเราก็ต้องดูหมอดูก่อนว่าหมอดูนั้นที่เขาบอกเขาดูดวงเขาดูดวงนะเขาเปลี่ยนดวงชะตาเขาเองได้ไหมถ้าหมอดูยังลำบากเข็นใจยังจนยังขอเงินอยู่ยังรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตท่าทางหมอดูยังเอาตัวไม่รอด แล้วเขาคิดว่าคุณคิดว่าเขาจะเปลี่ยนดวงคุณได้ไหมเขาจะช่วยคุณได้ไหมในเมื่อตัวเขาเองช่วยตัวเองไม่ได้เลยอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาในการที่ก่อนที่คุณจะเสียเงินไปดูดวงนะ ถ้าหมอดูยังเปลี่ยนดวงตัวเองไม่ได้เขาไม่มีทางเปลี่ยนดวงคุณได้หมอดูบอกแก้กรรมให้คุณได้ถ้าหมอดูยังแก้กรรมตัวเองไม่ได้เขาจะแก้กรรมให้คุณได้ยังไงอันนี้คุณต้องมีสติอย่าหลงคำโฆษณาคุณต้องอยากนั่นแต่ถ้าเมื่อคุณโอเคคุณเชื่อตามพุทธศาสนา คุณก็สร้างปัจจุบันให้มันเป็นเหตุที่ดี เป็นเหตุปัจจัยที่ดีผลมันก็ย่อมดีและถ้าคนบอกโอ้โหหนูจะรู้ได้ยังไงว่าเหตุปัจจัยหนูดีไม่ดีหนูไม่รู้ว่ามีหนี้กรรมอะไรงั้นก็มาที่ชาญการ์เด้นเลยละกันอย่างนี้นะก็ไม่ต้องกลัวนะที่นี่ก็ไม่หลอกลวงแต่ถ้ากลัวก็ไม่ต้องมาแค่นั้นเองนะก็แค่เท่านี้ก็คือ ให้โอกาส สองต่อไปก็คือ แล้ว ถามว่าทำไมหมอดูเปลี่ยนชื่อบางคนถึงเปลี่ยนชื่อแล้วไม่ดีก็ต้องบอกก่อนว่าการเปลี่ยนชื่อเนี่ยมันเป็นเลขศาสตร์ก็จริงแต่บางคน หมอดูไม่ได้รู้ว่าคนเนี้ยอดีตชาติเป็นอย่างไรมีบุญวาสนาเก่าเป็นแบบไหนที่จะเหมาะกับเลขศาสตร์นี้ดังนั้นหมอดูเปลี่ยนชื่อก็มักจะเลือกตัวเลขที่ดีที่สุด5ดาวให้กับลูกดวงเมื่อลูกดวงได้ตัวเลขชื่อที่ดีแล้วทุกคนที่มาดูดวงผมนะที่ผมรับดูนะก็มาดูดวงผมนะ ที่ว่าเขาอยากให้ผมดูอะ ชื่อ5ดาวหมดเลยนะนามสกุล5ดาวด้วยนะรวม5ดาวด้วยนะแต่ วิบากกรรมเขาไม่หลุด มันจะหลุดได้ยังไงก็ในเมื่อหมอดูไม่รู้วิบากกรรมเขาแล้วไม่รู้ว่าคนเนี้ยยังเป็นหนี้อยู่ผมถามหน่อยถ้าเกิดคุณยังเป็นหนี้อยู่ คุณเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรแล้วเจ้าหนี้ยังตามคุณไหมยังตาม แต่ตอนแรกอาจจะหาคุณไม่เจอช่วงแรกๆ 2-3 เดือนแรกหลังจากนั้นก็คือเขาก็หาเจอพอเขาเจอเขาก็เล่นงานคุณซ้ำอีกเพราะคุณรู้ว่าไอ้หานี่มึงจะหนีกูอะไรเงี้ย หมอดูถามว่ากำลังชื่อตัวนั้นมันได้ช่วยเหรอถ้ากำลังชื่อตัวเลขศาสตร์ตัวนั้นมันตรงกับบุญวาสนาเก่ามันจะเป็นแรงหนุนให้ชื่อตัวเนี้ยมันส่งผลกับคุณถามว่ายังไงหมายความว่าสมมตินะยกตัวอย่างเสื้อตัวเนี้ย ปกติคุณผิวสีนี้บุคลิกแบบนี้คนอื่นใส่เสื้อตัวนี้แล้วโหสวยเท่หล่อ แต่พอคุณเอามาใส่มันไม่ตรงกับบุคลิกคุณไงคุณใส่กลายเป็นตลกกลายเป็นว่าเฮ้ยมันไม่สมส่วนมันไม่ดูเข้ากับคุณเพราะว่าเสื้อตัวนี้มันไม่ตรงกับบุคลิกและไม่ตรงกับสีผิวไม่ตรงกับสัดส่วนคุณคุณเลยใส่แล้วมันไม่ตรงก็เหมือนชื่อที่มันไม่ตรงกับเลขศาสตร์กับบุญวาสนาคุณอันนี้คือแล้วถามว่าแล้วคนเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนตั้งเยอะแยะ มันก็มีบางคนที่มันก็ฟุกที่หมอดูเขาบอกเลขไปแล้วเลขตัวนั้นน่ะมันไปตรงกันถ้าคนนั้นลูกดูคนนั้นมันอยู่ในจังหวะที่เจ้ากรรมนายเวรยังไม่ได้เล่นงาน นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเจ้ากรรมนายเวรคอยเล่นงานคุณอยู่ คุณถึงบอกว่าโอ๊ยคุณกูเปลี่ยนชื่อตอนคุณเล่นงานกูอยู่พอคุณเปลี่ยนชื่อตอนเจ้ากรรมนายเวรตามเล่นงานเจ้ากรรมนายเวรก็ไปดลใจให้หมอดูเปลี่ยนตัวเลขชื่อไม่ตรงกับบุญวาสนาคุณ ก็คิดว่าตัวเลขนี้ดีบางทีหมอดูบอกเออตัวเลขนี้ก็ดีแล้วนะขี้เกียจหาแล้วตัวเลขนี้ดีโอเคคุณเห็นชื่อโอเคทุกอย่างมันโอเคหมดเพราะเจ้ากรรมนายเวรเป็นพลังงานดลใจให้คุณโอเค ผมเคยเจอนะ ชื่อตัวนี้มันรู้สึกว่าไม่โอเคเลยนะแต่หมอดูบอกโอเคไอ้ลูกดวงดูเสร็จก็โอเคแล้วสุดท้ายเปลี่ยนเสร็จก็ตกเลยพอตกเสร็จปุ๊บก็โทษเลยว่าเปลี่ยนชื่อไม่จริงเปลี่ยนชื่อไม่จริง เบอร์มือถือไม่จริงอย่างงุ้นไม่จริงก็เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรมันแรงมันไม่ยอมให้คุณเปลี่ยนมันก็เลยดลใจให้คุณไปเจอแบบเลขนี้เจอตัวอักษรแบบนี้เจอแบบนี้แบบนี้มันก็ยิ่งทำให้คุณตกเป็นโอกาสเลยนึกออกไหมมันก็หาช่องว่างว่าอ๋อนี่มึงถามว่าโอ้ยอย่างนี้เจ้ากรรมนายเวรมันทำได้เหรอ อ่ะยกตัวอย่างให้ฟังสมัยพุทธเจ้าตอนนั้นพุทธเจ้าได้บอกใบ้พระอานนท์ว่าถ้าคนที่เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าอยากจะตั้งใจอยู่ถึง120ปีเนี่ยสามารถจะตั้งจิตอธิษฐานได้บอกพระอานนท์ถึง3ครั้ง แทนที่พระอานนท์จะอาราธนาพระพุทธเจ้าอยู่ต่อถึงอายุ120พระอานนท์ก็นั่งเฉยเฉยเฉยเหมือนไม่มีสติเพราะอะไร เพราะว่าพญามารไม่ให้พระอานนท์นั้นมีสติได้รับรู้ถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าพูดไม่ติ้งไม่อะไรขึ้นมาเพื่อให้พระอานนท์ไม่ขออาราธนาพระพุทธเจ้าอยู่ต่อแต่ถ้าตอนนั้นพระอานนท์มีสตินะเป็นคนที่มีแบบอาจจะแบบว่าบรรลุธรรมสูงกว่าโสดาบันนะ พระอานนท์มีสติหรือถ้าเป็นพระสารีบุตรนะถ้าพระสารีบุตรได้รู้นะ พระสารีบุตรอาราธนาพระเจ้าอยู่ต่อนะพระเจ้าก็จะอยู่ต่อเป็น120 ปีไม่ได้80 พรรษา แต่พญามารรู้ว่าพระอานนท์ไม่มีสติพระอานนท์เลยพญามารเลยดลใจครอบจิตให้พระอานนท์ฟังแล้วก็เฉย จนพุทธเจ้าได้ปลงอายุสังขารพระอานนท์ก็ร้องห่มร้องไห้พุทธเจ้าก็เลยบอกว่าตอนนั้นเราก็พูดถึงเธอ3 ครั้งนะแต่เธอกลับไม่มีสติเธอก็ไม่ได้อาราธนาเราต่อพุทธเจ้าก็คงจะไปบอกให้พระอานนท์เธอบอกฉันสิบอกฉันสิไม่ใช่อาราธนาฉันมันไม่ได้มันไม่ใช่วิสัย อันเนี้ยถึงบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรก็เหมือนกันเป็นพลังงานที่มันไปแฝงคนนู้นทีไปแฝงคนนี้ทีให้ทำกรรมกับสิ่งที่เราเคยทำกับใครไว้ในอดีตชาติมาทำกับเรา เจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่ผีนะพลังงานก็แฝงนู่นแฝงนี่แล้วมาทำกับเรา อ่ะต่อไป ถามว่า แล้วเราจะเจอหมอดูที่ดูดวงเราตรงจริงๆไม่ได้เลยเหรอ สมัยนี้การที่เป็นหมอดูสมัยก่อนเขาจะมีการนั่งภาวนานั่งสมาธิปฏิบัติเพื่อฝึกพลังจิตแต่สมัยนี้หมอดูที่นั่งฝึกสมาธิหรือสมาธิจิตอะแทบไม่เห็นดังนั้นก็เลยไม่รู้ไปหาเอาเองอันนี้ต้องไปหาเอาเองนะ ถามว่าแล้ว หมอดูจะดูวันเดือนปีเกิด โหราศาสตร์ที่เขาสอนมามันไม่ตรงหรอต้องบอกเลยว่าวิชาโหราศาสตร์ที่เขาทำตำรามามันเป็นพื้นฐานของวิชาแต่ว่าหมอดูหรือโหราศาสตร์หรืออาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เขาสอนเนี่ย วิชาตรงนั้นน่ะมันนอกจากท่องจำแล้วเนี่ยมันจะต้องใช้จิตสัมผัสของคนที่เป็นหมอดูเองด้วยซึ่งตรงเนี้ยครูบาอาจารย์หรือโหราจารย์เขาไม่สามารถจะสอนกันได้และจะถามว่าถ้าบอกอย่างนี้ตามตำราอ่านตำราแล้วดูดวงได้เนี่ยงั้นทำไมพี่น้องฝาแฝดกันที่เกิดกันต่างวินาทีทำไมดวงชะตาต่างกันฟ้ากับเหวก็มีหรือบางคนพี่น้องกันแท้ๆอยู่ในสังคมทุกอย่างเดียวกันหมดเลยแต่ทำไมวันเดือนปีเกิดตรงกันกับเราหมดเลยเพื่อนด้วยกันเพื่อนกันด้วยกันนะครับเกิดวันเดือนปีเกิดกันเลยก็เดียวกันทุกกันเลยเกิดวันเดือนปีเวลาใกล้เคียงกันเลย ดวงชะตาต่างกันฟ้ากับดิน ทางทำไมที่ในวันเดือนปีเกิดบอกว่าเกิดปีขาลต้องเป็นอย่างนี้แต่คนเกิดปีขาลมันต่างกันเลยเยอะแยะ ดังนั้นเนี่ยอันนั้นคือสถิติที่เขารวบรวมมาเป็นตำราแต่หมอดูถ้าเขามีการปฏิบัติเขาจะสัมผัสได้ถึงว่าคนเนี่ยมีวิบากกรรมอะไรดวง สัมพันธ์กับวิบากกรรมแล้วมันไปขัดกันช่วงชีวิตอันไหน แล้วช่วงชีวิตเขาจะต้องเจอแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าชีวิตผมเจอหมอดูมาเยอะไม่เยอะเพราะแม่ผมชอบดูดวงเจอผมก็ผมขายสังฆภัณฑ์ ผมก็เจอหมอดูมาซื้อของไปทำวิธีให้ลูกค้าเยอะเจอคุยกันเยอะ ถามว่าที่ผมเจอหมอดูดูดวงผมตรงไหม ถ้าพื้นดวงธรรมดามันก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละเพราะว่าเกิดปีขานพฤหัสมันก็ต้องคล้ายๆกันหมดแต่มันไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้เราเปลี่ยนดวงชะตาได้เลยไม่มีหมอดูคนไหนดูดวงผมแบบเปลี่ยนดวงชะตาเหมือนที่ผมรู้ตัวของผมเองเลยไม่มีแล้วก็บอกเลยว่าทุกคนเลือกชีวิตของคุณเองได้คุณเลือกดวงชะตาคุณเองได้เพียงคุณหมั่นสร้างบุญบารมีให้มันมากพอถ้าคุณนั่งสมาธิ คุณปฏิบัติคุณก็จะรู้ว่าคุณควรจะไปทางไหนแต่ถามว่า โอ้ยอาจารย์ พูดตรงๆนะไปเสียเงินดูดวงดีกว่าก็เอาตามสะดวกก็เสียเงินดูดวงตามสะดวกอันนี้ก็คือแล้วแต่ความเชื่อนะครับส่วนถามว่าแล้วอาจารย์ไม่รับดูดวงแล้วอาจารย์ทำอะไรก็ขายเทียนหอมอันนี้ก็คือเทียนหอมไข่ถั่วเหลืองนะอันนี้ใส่น้ำมันเสกของอริยสงฆ์ด้วยแล้วใส่พรนักรักกับพระองค์จุดแล้วไม่มีควันแล้วก็ มีวัตถุมงคลด้วยนะฮะอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องความร่ำรวยตั้งจิตอธิษฐานขอบารมีของครูบาอาจารย์หลวงปู่หงส์เลยเนี่ยช่วยให้สิ่งที่เราสมปรารถนานะฮะนี่เรื่อง ความรวยนะฮะเป็นความเชื่อนะแต่ว่ามีความมงคลอยู่เพราะใส่น้ำมันเสก อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องความรักนะฮะบางคนบอกหนูไม่สนใจรวยหนูอยากจะได้คนที่เขารักและเมตตาหนูอะไรเงี้ยก็อันนี้นะเกี่ยวความรักแล้วก็หอมด้วยเป็นเทียนหอมที่รับรองว่าหอมกว่าเทียนหอมปกติเพราะใส่พลังของพลังมงคลอันนี้เทียนรุ่งการงานนะครับถามว่า ใส่น้ำมันจริงแล้วอ่ะใส่น้ำมันเสกจริงเหรอเนี่ยต้องบอกว่าจริงครับเพราะว่าผมหรือก็แฟนผมเป็นคนต้มเองนะต้มเทียนเองไม่ได้ OEM นะฮะต้องบอกก่อนไม่ได้ OEM แล้วถามว่า คนที่ไป หมอไปดูดวงอยากจะดูได้ไหมก็ดูได้ไปอุดหนุนเขาเรียกว่าสนับสนุนอาชีพของเป็นหมอดูได้ถ้าหมอดูไม่ได้หลอกทำพิธีนะแล้วถามว่าทำพิธีมันจริงไหมคะอาจารย์แบบคือทำพิธีจากที่ผมเจอประสบการณ์ มาไม่ว่าจะตัวผมเองนะหรือคนที่เป็นลูกดวงที่เขามาดูดวงที่ผมช่วยดูเขานะ ต้องบอกว่าไม่จริง ไม่เคยเจอยังไม่เคยเจอของจริงอย่างนี้ดีกว่าไม่เคยเจอของจริงนะถามว่าอย่างไรก็บอกว่าประเภทว่าหนูต้องการแบบดึงคนรักกลับมีคนที่ผมรู้จักนะไปทำพิธีดึงคนรักกลับนะ 3,999 ทุกวันนี้เลิกกันแล้วนะฮะมันไม่ได้ดึงอ่ะผมบอกเลยมันเป็นอาชีพหรือเป็นเทคนิคในการหาเงินของพวกหมอดูหรือทำพิธีนะเพราะดูดวงบางทีมันถูกไงทำพิธีมัน 3,900 4,900 5,900 อะไรเงี้ยดังนั้นคุณดูดวงได้แต่ถ้าหมอดูเลือกทำพิธี คุณต้องพิจารณาเลยนะว่าหมอดูเลือกทำพิธีเนี่ย มันจริงเหรอทำพิธีถ้าทำพิธีแล้วจริงเนี่ยป่านนี้ชีวิตคนมันไม่ต้องมานั่งงี้หรอกผมบอกเลยอย่างแรกนะแล้วถามว่าเขาดึงคนรักกลับจริงไหมเนี่ยใช้คาถาดึงคนรักกลับจริงไหมอันนั้นดึงจริงได้ในหนังนะแต่ในชีวิตจริงยังไม่เคยเจอนะคนที่ผมรู้จักเนี่ย ใช้สารพัดเลยนะใช้สารพัดผมบอกเลยทั้งมนต์ดำคาถาทุกอย่างใช้สารพัดที่เขาไปเสียเงินเป็นหมื่นๆเลยนะ ไม่เห็นได้เรียกผัวกลับมาเลย คนเรานะถ้าผู้ชายมันไม่รักหรือผู้หญิงมันไม่รักแล้วอ่ะเขาไม่รักแล้วอ่ะ เขาไปแล้วโอกาสที่จะกลับมาน่ะผมบอกเลยนะ ยากแต่ถ้าคุณเป็นที่พักพิงใจที่ดี คุณเป็นฮักถึงใจที่ดีนะต่อให้เขาไปสัมปเรเทเมานะสุดท้ายที่อื่นไม่มีใครดีนะเกิดสู้คุณไม่ได้เขาก็ต้องกลับมาหาคุณแต่อยู่ที่ว่าคุณน่ะ จะรับเขาไหมถ้าเกิดเขากลับมาถึงเวลาเขาไปเจอคนใหม่เขาก็ไปอีก คนเราบางทีมันนิสัยมันไม่เปลี่ยนสันดานไม่เปลี่ยน ถามว่าสันดานไม่เปลี่ยนยังไงบางทีถ้าคนเจ้าชู้นะอย่างน้องชายผมมันเจ้าชู้นะมันสันดานมันไม่เปลี่ยนมันก็ไม่เปลี่ยนอ่ะต่อให้มันยังไงนะมีลูกมีเต้าก็ไม่เปลี่ยนอ่ะอย่างนี้ดีกว่า จะโดนยังไงมันก็ไม่เปลี่ยนอ่ะคนเรามันไม่เปลี่ยนก็คือไม่เปลี่ยนอ่ะ ถามว่าแล้วจะทำให้เขาเปลี่ยนยังไงดี ผมบอกเลยนะ ถ้ามันทุกข์มากนะเปลี่ยนคนใหม่ผมบอกเลยเปลี่ยนคนใหม่ง่ายกว่าผมบอกเลย หาผัวใหม่ง่ายกว่าถ้าผัวมันไม่ดี ผัวมันไม่ดีหาผัวใหม่สบายกว่าเร็วกว่าง่ายกว่าแต่บางคนบอกโหทุกวันนี้หนูยังหาผัวไม่ได้เลยค่ะคืออย่างนี้ ผมก็มีลูกสาวนะ ผมก็ยังบอกลูกสาวเลยว่าถ้าเกิดสมมติหาผู้ชายดีไม่ได้ หาเงินเยอะๆอยู่คนเดียวก็ได้คือถ้าผู้ชายหายากนะหาเงินเยอะๆดีกว่า คนเราผมบอกเลยบางทีเงินหาง่ายกว่าผู้ชายก็บอกเลยมีคนบอกว่าอาจารย์รู้ไหมคะหนูหาเงินง่ายกว่าหาผู้ชายกับผู้ชายดีๆนะคะบอกโอเคถ้าหาเงินง่ายกว่าหาผู้ชายดีๆนะหาเงินไว้เยอะๆแล้วเงินเนี่ยแหละ จะเป็นตัวทำให้เราอะสบายแล้วเรามีความสุขอิสระผมก็บอกเงี้ยส่วนผู้ชายบอกว่า คือผู้ชายผมว่าหาผู้หญิงนะหาผู้หญิงดีๆผู้หญิงดีๆก็มีเยอะนะเพราะผู้หญิงมีมากกว่าผู้ชายแต่ถามว่าผู้หญิงที่จะเข้าใจเราเนี่ยอันนี้ก็พูดยากนะคือมันก็แล้วแต่ อะไรแล้วแต่บุญวาสนาต้องบอกเลยไอ้เรื่องคู่อ่ะ ถามว่ามีคนมาดูดวงผมอ่ะสวยๆน่ารักเยอะแยะนะอกหักอะไรเงี้ยอาจารย์หนูอกหักหนูเหงาเลยคือเราสัมผัสรู้สึกเลยว่าเขาอ่ะเหงา เขาต้องการคนคุย บางทีก็รู้สึกเลยว่าเขาก็มีความต้องการอยากจะให้เราคุยเป็นเพื่อนคุยเขาอะไรเงี้ยถ้าผมเจ้าชู้นะผมคิดในใจถ้าผมเจ้าชู้นะหรือเจอผู้ชายเจ้าชู้คนที่แบบเจ้าชู้อะไรเงี้ย ผมเลยบอกเลยว่าป่านนี้ผมก็คงจะแบบการที่ผมแอบไปมีกงมีกิ๊กอะมันคงจะมีง่ายอะเยอะอะเพราะว่า คือบางทีผู้หญิงเขาอยู่ในช่วงอ่อนแอเขาต้องการกำลังใจต้องการคนคุยต้องการที่พักพิงใจเนี่ย บางที ถ้าเราผู้ชายบางคนเขารู้จังหวะอย่างเช่นที่พวกหมอดูหรืออย่างเรารู้เนี่ยถ้าเราใช้ตรงนั้นได้เนี่ย มันก็ได้กิ๊กแต่ถามว่าทำไมผมไม่ทำเพราะว่าผมไม่อยากเสียสัจจะที่ผมให้กับภรรยาผมตอนที่ผมแต่งงานสอง ผมไม่อยากทำให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผิดหวังในตัวเราว่า กูเลือกมึงให้มึงสร้างบุญบารมีแล้วมึงแม่งสันดานไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่อยากให้เราสร้างบุญบารมีมาขนาดนี้เราไม่อยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาที่ท่านไว้ใจเรา ทำให้ท่านผิดหวังอย่างนี้ดีกว่าเราก็มองว่าโอเคไม่ได้เรื่องสาระสำคัญไม่ได้จำเป็นอะไรเรื่องเพศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้สนใจ สนใจว่าสร้างบุญมาขนาดนี้แล้วชีวิตเราอีกหน่อยแล้วก็ตายเราเอาบุญดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดไปทางนี้มากกว่าอะไรเงี้ยแต่ก็จะได้แต่สอนเขาว่าบางทีการที่เราจะมีคู่จะมีคนเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เราบุญบารมีเราบอกเราอยากจะเจอคู่ดีผู้หญิงอยากจะเจอคู่ดีผู้ชายอยากจะเจอคู่ดีคุณก็สร้างบุญเหตุปัจจัยให้มันสูงๆคุณจะได้ไปเจอคู่ที่มีบุญบารมีเท่าๆกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้หลีกเลี่ยงแต่ถามว่าเราทำบุญแล้วต้องขอขมาเจ้ากรรมนายเวรด้วยเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาต้องการให้เราสำนึกผิดแต่ถามว่าแล้วหนูจะรู้ได้ไงเจ้ากรรมนายเวรหนูเป็นใครหนูไม่รู้หรอกหนูขอทำบุญสังฆทานเยอะแยะหนูไม่เห็นเจอเจ้ากรรมนายเวรเลยหนูไม่เห็นจะรู้เลยเจ้ากรรมนายเวรเป็นใครถ้าไม่รู้ว่าเรื่องราวของตัวเองเป็นกรรมวิบากกรรมยังไง หมดปัญญามาชาการ์เด้นแล้วกันโอเคเดี๋ยวว่างๆก็มาชาการ์เด้นแล้วกันนะอันนี้เนี่ยไม่รู้จะพูดไงแล้ว ถึงแค่สิ้นเดือนธันวานะหลังจากมกรานี่คือท่านองค์พ่อให้ทำให้ช่วยคนถึงสิ้นเดือนธันวา29ธันวานะ หลังจากนั้นก็ไม่รู้จะดูให้ฟรีอีกเมื่อไหร่นะก็ปกติก็จะไม่รับดูเพราะผมพูดตรงผมไม่ค่อยชอบรับดูดวงเลยผมไม่ค่อยชอบดูดวงฟรีก็ไม่อยากจะรับดูดวงเสียเงินได้เงินก็ไม่อยากจะรับดูดวงมีคนอยากจะให้ดูชั่วโมงละ919ผมไม่อยากจะรับดูดวงเลยไม่รู้สิบางทีสงสารเจ้ากรรมนายเวรอย่างนี้ดีกว่าพอเราดูแต่ละคนแล้วสงสารเจ้ากรรมนายเวร ยิ่งรู้อะไรอย่างแล้วรู้สึกสงสารเขา ดังนั้นตอนนี้ก็คือเป็นโอกาสที่ ตั้งจิตว่าถ้าคนไหนมีบุญสัมพันธ์ แล้วเจ้ากรรมนายเวรเขาให้โอกาสก็มาเจอกันละกันอันนี้ค่อยว่ากัน ไม่ต้องกลัวนะที่นี้ไม่มาเลี่ยรายซ้ำเติมคนที่กำลังลำบากอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนไหนมีเงินรวยอุดหนุนผมด้วยนะครับอะไรเงี้ยนะครับอุดหนุนผมด้วย ก็ หมอดูดูดวงไม่แม่นมันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างคือหมอดูอาจจะไม่ได้มีฌานสมาธิสมาบัติหนึ่งนะสองหมอดูอาจจะ ไม่ได้มีดวงที่จะเป็นหมอดูแต่เขามีวิชาชีพเขาไปเรียนมาก็คุณก็ถือว่าเขาเป็นที่ปรึกษาเหมือนเราเป็นที่ปรึกษาจิตแพทย์อ่ะ สามก็คือบางทีเดี๋ยวนี้คนทำบุญเก่งสมัยนี้คนทำบุญเก่งมีโซเชียลมีอะไรทำบุญเก่งการที่หมอดูเขาดูไม่ตรงเนี่ยเพราะบางทีคุณทำบุญอยู่เสมอดวงคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดเวลาดังนั้นดวงคุณเปลี่ยนไปทางที่ดีพื้นดวงก็จะเปลี่ยนไปทางที่ดีมันก็ทำให้หมอดูดูไม่ตรงเมื่อดูไปคุณก็สร้างบุญอยู่เรื่อยๆมันก็ไม่ตรงพื้นดวงไม่ตรงแล้วบางคนบอกว่าถ้าอย่างนี้ทำบุญอยู่เรื่อยๆก็ไม่จำเป็นต้องดูดวงสิก็ถูกถ้าคุณทำอยู่เรื่อยๆคุณไม่จำเป็นต้องทำไม่ต้องดูดวงแต่หลายคนอยากจะรู้ว่าหนูจะทำอย่างนี้ดีไหมหนูจะทำอาชีพนี้ดีไหมทำไมหนูถึงผิดหวังซ้ำซากบุญไม่ได้ช่วยอยู่เหรอถ้าแบบนี้มันคือวิบากกรรมหมอดูไม่รู้สามารถรู้วิบากกรรมไม่สามารถรู้เจ้ากรรมนายเวรได้หาหมอดูที่รู้เจ้ากรรมนายเวร แทบไม่มีในประเทศไทยยังไม่เคยเจอนอกจากหลวงพ่อจรัญอันนี้ต้องบอกเลย ดังนั้นก็ อันแรกนะที่คนทำบุญเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ทำให้ไม่สามารถ จะรู้ว่าคนเนี้ยดูดวงถึงไม่ค่อยตรงหรือบางที เจ้ากรรมนายเวรมาปิด ไม่ให้ล่วงรู้อะไรก็ตามหมอดูก็ดูไม่ตรงดังนั้นคุณจะไปโทษหมอดูไม่ได้ถ้าหมอดูเขาเป็นหมอดูที่เขาแบบเรียนมาหรืออะไรก็ตามถ้าเขาคุณไปดูเขาตรงไม่ตรงก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเขาเป็นที่ปรึกษาเป็นเพื่อนคุยกับคุณแต่ถ้าหมอดูเรียกเงินหลอกลวงอันเนี้ยคุณไปแจ้งความหรือฟ้องร้องเขาได้แต่เกิดเขาดูปกติ199 299 399แล้วเขาเป็นที่ปรึกษาให้คุณเป็นเหมือนเพื่อนคุยคุณก็ถือว่าให้ค่าวิชาชีพเขาคุณอย่าไปอะไรดราม่ามากอย่าไปว่าเขาอะไรเลยก็ถือว่าเขามีถือว่าคุณช่วยเขามีอาชีพทำมาหากินนี้ดีกว่าช่วยครอบครัวเขา แต่ถ้าเกิดเขาเริ่มหลอกลวงคุณละเริ่มเรียกทำพิธีหลอกลวงละอันนี้คุณเก็บไว้เลยข้อมูลแล้วไปแจ้งความ หลอกลวงติดคุกนะบอกเลยหลอกลวงอ่ะ คุณก็ อย่างหนึ่งคือก่อนจะดูดวงคุณดูหมอก่อนหมอที่คุณจะไปดูว่าเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คนเราดูดวงได้ไม่ผิดไม่ได้เกี่ยวว่างมงายไม่งมงายบางครั้งคนเราต้องการที่พึ่งเพราะว่ามีคนที่ผมรู้จักเนี่ย หลายคนนะโคตรขยัน โทรมาดูกับผมเลยบางทีเราก็เข้าใจแหละว่าเขาต้องการที่พึ่งต้องการกำลังใจอะไรเงี้ยนะก็อย่าไปโกรธหมอดูก็คือผมเห็นมีบางเพจนะโหถล่มหมอดูอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ค่อยสบายใจเพราะหมอดูเขาเป็นอาชีพให้เขาทำอาชีพไปเถอะถ้าเขาไม่หลอกลวงนะ ก็ถือว่าช่วยเขาอะไรเงี้ย นั่นแหละ ก็วันนี้บิ๊กหามาเล่าก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะครับที่เมตตารับชมที่เรากดติดตามคลิปเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะ22ธันวามาเจอกันมาของทรัพย์พญานาคกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเจอกันอยากจะคุยอะไรก็ว่ากันอุ้ยมาวันที่22ได้ของดีๆเยอะครับบอกเลยครับขอบคุณครับ